สวัสดีครับ ผมจ๋าครับ วันนี้มาคุยกันแบบพอดแคสต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน Club 061 ครับ How to Maintain Running Fitness เมื่อคุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้ที่จะต้องเตรียมร่างกายเพื่อที่จะไปแข่งขันอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่พักผ่อนหลังจากงานหนักๆ งานมาราธอนหนักๆนะ จากช่วงปลายปีนะครับ อย่างของผมก็คือนาระมาราธอนนะ แล้วก็มาต่อที่ต้นปีนะครับที่โอซาก้ามาราธอนนั่นเองนะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ วิ่งชมเมืองที่ญี่ปุ่นนะแล้วก็ครูเนะก็ยังต่อด้วยงานนาโกย่ามาราธอนอีกนะครับ ซึ่งก็ทำให้ร่างกายเนี่ยก็เหมือนกับใช้งานหนักเหมือนกันนะ เพื่อที่จะไปวิ่งให้สนุกนะครับ แล้วก็เป็นการวิ่งที่เพลิดเพลินมากๆ เพราะว่าเราก็เตรียมตัวไปอย่างดีนั่นแหละ แต่พอถึงช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงเมษาพฤษภาของทุกๆปี ผมก็ไม่ค่อยได้ลงงานนะครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการรักษาความฟิตในช่วงที่เราไม่ได้มีการแข่งขันนั่นเองรวมไปถึงการรักษาความฟิตหรือว่าดูแลเรื่องของ ความแข็งแรงของร่างกายของนักวิ่งที่เป็นนักวิ่งเพื่อสุขภาพ หรือว่านักวิ่งหน้าใหม่เบื้องต้นด้วยนะครับในคลิปนี้คลิปเดียวเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับ ภาพของการวิ่งมาราธอนก็เป็นภาพที่ดูสนุกสนาน แล้วก็เป็นภาพที่ดูเพลิดเพลินสวยงาม ประโยชน์ของการวิ่งมาราธอนเนี่ยในมุมมองของผมนะก็คือมันมีอยู่ 3 ข้อใหญ่ๆนะครับ 1 ก็คือเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายนะครับทำให้ระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงเราก็ดูแลสุขภาพของหัวใจหลอดเลือดของเราตลอด เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ฟิตพอก็จะวิ่งมาราธอนไม่ได้ตลอดทุกๆ ปีใช่ไหมครับแต่ว่าในช่วงที่พักก็พักผ่อนนะครับ แต่ช่วงที่วิ่งช่วงที่อาจจะต้องไปแข่งเราก็ต้องฝึกซ้อมให้ดี ระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดของเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแข็งแรงตลอดนั่นแหละมันก็เป็นข้อดีนะสำหรับการที่เรามีตารางซ้อมวิ่งแล้วก็วิ่งต่อเนื่องเป็นรูทีนทุกๆ ปีไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อ แล้วก็เส้นเอ็นกระดูก เวลาที่ผมซ้อมวิ่งมาราธอนเนี่ยมันก็คือ mileage มันจะเยอะ mileage ก็คือการสะสมระยะทางมันจะเยอะนะครับ รวมไปถึงการออกกำลังกายแบบอื่นๆด้วย เช่นการ body weight หรือว่า weight training เนี่ย ในระหว่างที่เราซ้อมวิ่งมาราธอนมันก็จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ปล่อยทิ้งไว้นานจนเกินไป 3 ก็คือช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็น่าจะชอบนะก็ไม่อยากจะดูรูปร่างที่แบบเปลี่ยนไปไปในทางที่แบบน้ำหนักอาจจะมากขึ้นอะไรเงี้ย บางคนก็อยากจะควบคุมน้ำหนักไปเรื่อย การที่เราตั้งใจจะวิ่งมาราธอนทุกๆ ปี ก็เลยเป็นการควบคุมน้ำหนักที่ดีมากๆนะครับ ข้อที่ 2 ของประโยชน์ของการวิ่งมาราธอนนะครับ นั่นก็คือการพัฒนาด้านสุขภาพจิตนะครับ สุขภาพจิตหรือว่าด้านจิตใจเนี่ยก็คือลดความเครียดได้เวลาเรามีความเครียดเราก็อาจจะออกไปวิ่งแล้วก็ รู้สึกว่าวิ่งแล้วอย่างผมนะรู้สึกว่าวิ่งแล้ว มันสมองมันโล่งดีนะครับแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตด้วยในแต่ละวันเป็นเป้าหมายเล็กๆนะครับอย่างเช่นวันนี้จะออกไปวิ่ง3โล5โลในช่วงนี้อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็น1ชั่วโมงแล้วก็วันนี้จะออกโยคะวันนี้จะฟิตเนสจะ bodyweight นะครับอย่างเงี้ยมันก็จะมีเป้าหมายเล็กๆไปเรื่อยๆแล้วก็ฝึกความมีวินัยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้ตัวเองได้ดีนั่นแหละ เพราะว่าการจบระยะ 42.195 เนี่ยหรือว่า half marathon หรือว่า marathon เนี่ย ก็เป็นระยะที่ มันท้าทายด้านจิตใจอยู่พอสมควรไม่ใช่แค่ marathon นะบางคนก็คือ half marathon ก็ ท้าทายเหมือนกันนะครับส่วนที่3ก็คือส่งเสริมเรื่องของ การสร้างแรงบันดาลใจส่งเสริมเรื่องของสังคมนั่นแหละ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้นะครับคนรอบตัวเห็นเราซ้อมวิ่งมาราธอนเขาก็อยากจะทำตามให้ได้ อย่างเพื่อนๆผมหลายๆคนก็ ทำไมทำได้อะเอาอายุก็เท่ากันอะทำไมถึงยังวิ่งมาราธอนได้ตั้งหลายครั้งวิ่งมาราธอนได้ทุกปีเลยอย่างผมวิ่งมา 20-30 งานอย่างเงี้ยต่อเนื่องมา 6-7 ปีทำได้ยังไงนะครับร่างกายต้องแข็งแรงด้วย แล้วก็จิตใจต้องแข็งแรงด้วยไม่พอนะครับเรายังสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนคนอื่นๆด้วยว่า เราก็ทำได้นะอยากลองทำเหมือนเราไหมนะครับแล้วก็กระตุ้นให้คนอื่นเนี่ยอยากจะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะครับสุดท้ายก็คือสร้างมิตรภาพดีๆให้กับ ตัวเองนั่นแหละก็คือมีเพื่อนดีๆอ่ะเพราะว่าเราต้องออกไปวิ่งไงออกไปออกกำลังกายออกไปรักษาสุขภาพเพื่อนๆก็จะเป็นเพื่อนๆแนวสุขภาพ <laughs> ทีนี้พูดถึงความฟิตของนักวิ่งนะครับความฟิตตกได้ ในภาษาอังกฤษของเราจะเรียกว่า detraining นะครับมีคลิปด้วยนะครับมีคลิปด้วยไปดูได้นะครับการตกฟิตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเราหยุดวิ่งไปนานๆนะครับนานแค่ไหนล่ะก็ประมาณ3วันเนี่ยเริ่มตกละความจริงนะครับแล้วก็เริ่มตกหนักๆจริงๆเนี่ยก็คือ2สัปดาห์ถ้าเกิดไม่วิ่งเลยนะ2สัปดาห์เนี่ยค่า VO2 max นะครับหรือว่าค่าการอัตราการดูดซึมของออกซิเจนในเลือดเนี่ยจะตกลงนะครับมากถึง 4-10% เลยนะสำหรับ VO2 max นะครับกล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรงลง core body กับขาเนี่ยมันก็จะปรับแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงแล้วมันก็จะ ลดความแข็งแรงของมันเองลงไปเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่วิ่งอ่ะผมเองก็เป็นนะช่วงที่ไม่ได้วิ่งนานๆอ่ะประมาณ 3-4 วันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าโอ้โหกลับมาวิ่งยากมากๆเลยเมื่อยขามากๆนะครับรวมไปถึงระบบหลอดเลือดแล้วก็ระบบของหัวใจเนี่ยก็จะลดลงด้วยประสิทธิภาพลดลงกล้ามเนื้อต่างๆลดลงและสุดท้ายก็คือจิตใจอ่ะมันสูญเสียสมดุลนะครับจิตใจมันก็จะ จิตใจของเราอ่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่แปลกดีเหมือนกันนะพอเราหยุดวิ่งมานานๆนะครับ เรากลับไปวิ่ง1ชั่วโมงเนี่ยนานมากๆเลยนะทุกคนทั้งๆที่ก่อนหน้าคือฝึกซ้อม 2-3 ชั่วโมงสบายๆเลยนะ ในช่วงต้นปีพอช่วงนี้ให้ผมวิ่ง1ชั่วโมงผมนี่แบบโอ้เริ่มแบบทำไมมันนานจังเลยนะจิตใจก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าที่จะเว้นห่างจากการวิ่งไปนานๆนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราห่างจากการวิ่งไปนานๆมันก็จะเกิดสภาพของร่างกายที่ปรับไปสู่สมดุลที่เป็นสมดุลใหม่นะใหม่กว่าอันเดิมอันเดิมคือฟิตใช่ไหมอันใหม่ก็ไม่ฟิต <laughs> ทั้งๆที่แต่เดิมเนี่ยอันที่ไม่ฟิตเนี่ยมันคืออันเก่าของเก่าอีกทีนึงนะ กลับมากลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับความฟิตขึ้นความฟิตตกความฟิตดีขึ้นความฟิตตกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าในช่วงที่เราพักอย่าง หน้าร้อนอย่างเงี้ยเราพักไงเราอยากจะ recovery ร่างกายเราอยากจะพักผ่อนแล้วก็วิ่งไม่ค่อยได้ดีด้วยแต่ความฟิตก็ต้องตกลงแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาเข้าเรื่องตัวนี้แหละก็คือเรื่องสำคัญเลยนะครับสำหรับ how to maintain running fitness วันนี้ผมขอแบ่งออกเป็น 2 part 2 part ใหญ่ๆนะครับ part ที่ 1 ก็คือ การรักษาความฟิตของนักวิ่งที่เป็นนักวิ่งทั่วๆไป ทั่วๆไปนะก็คือ เริ่มต้นด้วยเป็นนักวิ่งที่เพิ่งที่จะฝึกวิ่งได้ไม่นานนะครับหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้ลงงานเยอะไม่ได้จริงจังกับเรื่องของระยะทาง เป้าหมายอะไรมากหรือว่าไม่ได้ลงแข่งนั่นแหละนะครับ part ที่ 2 ก็คือในส่วนของนักวิ่งที่จะต้องแข่งขันนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในฐานะโค้ชเนาะก็อยากจะแนะนำให้นักวิ่งในช่วงนี้ที่เป็นนักวิ่งสายแข่งขันนะอาจจะแบบเอ๊ะเราจะรักษาความฟิตยังไงดีนะมีแนวทางอะไรบ้างนะครับมาคุยกันในวันนี้ส่วนที่1นะครับของการรักษาความฟิตก็คือนักวิ่งเพื่อสุขภาพหากคุณต้องการที่จะวิ่งรักษาสุขภาพโดยไม่เน้นแข่งขันนะครับรักษาเวลาที่อยู่บนขาในท่วงท่าวิ่งเนี่ยเอาไว้ให้ได้สัปดาห์ละ150นาทีนะครับ150นาทีก็ถ้าตีคร่าวๆก็คือ วันละ30นาที5วัน แล้วก็พัก2วันแต่ไม่ใช่ว่าวิ่ง5วันติดแล้วพัก2วันอย่างนี้นะก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้ วิ่ง3วัน แล้วพัก1วันแล้ววิ่งอีก2วันแล้วพัก อีก1วัน ใช่ไหมเอ้ยใช่ไหม5 3 2ใช่7วันเป็น7วันนะครับก็จะเป็น วิ่ง5วันแล้วพัก2วันอย่างนี้นะครับอันนี้ขั้นต่ำนะแต่ขั้นมากสุดก็คือประมาณ300นาทีก็ได้ก็คือประมาณวันละ1ชั่วโมงวันละ1ชั่วโมง5วันนะครับก็ได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับก็จ็อกกิ้งวิ่งไปแล้วความเร็วล่ะต้องกำหนดไหมจริงๆก็อยากจะให้กำหนดนะครับอยู่ในช่วงความเร็วปานกลางหรือว่าเป็น easy นั่นแหละไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปเพื่อที่จะยังรักษา ต้นทุนของเราเอาไว้อยู่นะครับเรามีต้นทุนร่างกายอยู่คืออย่างเราวิ่งมาราธอนเพิ่งจบมาสมมติช่วงมีนาใช่ไหม easy เราอาจจะอยู่ pace 600 สมมุตินะครับ 600เราก็รักษา 600 นั้นไว้แต่ถ้าเราไม่รักษาไว้เราไปวิ่งช้ากว่าหรือว่าแบบอาจจะแบบช้ามากๆไปเลยหรือว่าวิ่งไม่ค่อยควบคุมความเร็วถ้าเราหรือว่าสมองเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนเหมือนกันนะสมองมันก็จะจำไม่ได้เหมือนกันว่าแบบpace 6วิ่งยังไงนะที่จะไม่เหนื่อยนะอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเรายังรักษา pace เอาไว้ได้นะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับและการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็ยังจำเป็นก็คือประมาณ2วันต่อสัปดาห์ก็ weight training อาจจะ CrossFit หรือช่วงนี้ใครที่ไปเล่น Hyrox ใช่ไหมเมื่อวานเราก็ได้มีโอกาสได้คุยกับนักกีฬา Hyrox นะครับ <laughs> เขาก็มีการฝึกซ้อมเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็การ แข่งขันในแบบ Hyrox เขาจะมีท่าต่างๆที่แตกต่างออกไปจากการวิ่งแต่ว่าจะทำสลับกับวิ่งมันก็เหมือนกับเป็นช่วงที่ดีเหมือนกันนะ ช่วงที่แบบอาจจะพัก งานวิ่งมาราธอนช่วงหน้าร้อนเราก็ไปฝึก Hyrox กันอันนี้ก็เป็น choice ที่ดีมากๆที่จะรักษาความฟิตให้ได้นะครับอันนี้ก็คือนักวิ่งที่เป็นนักวิ่งเพื่อสุขภาพ ก็ฟังดูทำง่ายๆใช่ไหมครับสบายๆส่วนที่2นะครับก็คือการรักษาความฟิตของนักวิ่งที่เป็นนักวิ่งสายแข่งขันนั่นเองนะครับสำหรับสายแข่งขันก็จะมีรายละเอียดที่ เยอะกว่าหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็การวางแผนที่จะกลับไปแข่งขันในอนาคตเพื่อรักษามาตรฐานนะครับหรือว่าฐานของการวิ่งของเราเนี่ยหรือว่าต้นทุนของการวิ่งของเราเนี่ยเอาไว้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการ เขียนตารางฝึกซ้อมในช่วงที่เรา off season ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยแบบสบายๆจนเกินไปให้มีตารางด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับองค์ประกอบหลักเลยนะครับก็คือแน่นอนนะครับองค์ประกอบที่จะใช้ในการรักษาความฟิตก็คือรูปแบบของการวิ่งในแบบต่างๆความเร็วที่หลากหลายระยะทางที่หลากหลายแล้วก็รูปแบบของการฝึกที่ยังหลากหลายอยู่แต่อาจจะเน้นว่าแบบ ไม่เน้นโหดมากไม่เน้นแบบใช้ความเร็วที่สูงกว่าที่ต้นทุนของเราที่มีอยู่มากนักในช่วงนี้ก็ได้นะครับก็คือแบบยังรักษาเอาไว้ในเพจเดิมๆหนึ่งเลยก็คือวิ่ง easy นั่นแหละนะครับ easy เนี่ยประมาณ 1-2 วันต่อสัปดาห์อาจจะวันหนึ่ง30 นาทีอีกวันหนึ่ง60 นาทีนะครับให้เวลาต่างกัน ก็มีสั้นมียาวบ้างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เบื่อนั่นแหละนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยก็คือเป็นความเร็วที่พูดคุยได้นะครับเป็นความเร็วสบายๆเป็นความเร็วแบบ easy pace easy ก็จะ heart rate อยู่แถวๆ 70% ใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับสำหรับผมก็คือถ้าเกิดว่าอยากจะเอาตัวเลขก็ heart rate ประมาณ 140แล้วกัน140 150 ไม่เกิน150อ่ะ140 150 140 150 อะไรเงี้ยก็พอได้นะครับสำหรับช่วงนี้นะหน้าร้อนด้วยเผื่อๆให้แล้วนะครับเผื่อๆให้แล้วสำหรับทุกวัย นะครับแล้วก็มีการ วิ่งแบบ easy เนี่ยมันก็จะช่วยให้ระบบเผาผลาญยังดีอยู่ ระบบการใช้พลังงานยังดีอยู่นะครับ 2ก็คือในส่วนของ การฝึกความเร็วแล้วก็การฝึกการวิ่งขึ้นเนินหรือว่า Speed and Hill Work นะครับซึ่งแนะนำให้ฝึกประมาณ1วันต่อสัปดาห์1วันต่อสัปดาห์ก็ประมาณสัก30ถึง45 นาทีนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น tempo ก็ได้ ใช้ pace แบบ10โลของเรา5โลหรือ10โลของเรามาวิ่งสัก 20-30 นาที ถึงไม่เกิน45 นาทีถ้าเป็น tempo แบบ half marathon tempo ก็อาจจะได้45 นาทีก็ได้นะแต่ถ้า 10K tempo อ่ะมันอาจจะจบเลย <laughs> มันจะได้10โลเลยใช่ไหมช่วง 45-50 เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับหลายๆคนก็จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็ยังรักษาความเร็วของเราเอาไว้ได้ผมเองเนี่ยจริงๆแล้วผมติดข้อนี้แหละเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้วิ่งเร็วนะครับก็คือจะวิ่งแต่ easy แล้วก็วิ่ง easy แล้วก็อาจจะมี interval แบบสั้นๆอย่างขอ200 300อย่างเงี้ยนะครับไม่ได้วิ่ง tempo ต่อเนื่องนานๆมันก็มีเหมือนกันนะกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยได้ละ ก <laughs> ล้ามเนื้อมันก็จะแบบเปลี่ยนไปหน่อยนึงนะมันก็เหนื่อยเหมือนกันเวลาที่เร่งความเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือมันยังพอวิ่งเร็วได้แต่ว่าตัวโครงสร้างน่ะมันจะแบบผมจะรู้สึกเลยอะว่าเฮ้ยเหมือนกล้ามเนื้อมันเปลี่ยนไปเส้นเอ็นกระดูกมันเปลี่ยนไปนิดนึงเหมือนกับแบบว่ามันเสี่ยงจะเหมือนจะบาดเจ็บเหมือนกันนะแบบมีอาการแบบ ยังเจ็บดีอยู่อะยังมีอาการเจ็บดีอยู่คือมันเป็นแบบ คล้ายๆปวดเมื่อยอยู่นะครับเริ่มมีอาการปวดเมื่อยขึ้นมาทั้งที่ไม่เคยมีนะใน pace นี้อ่ะสมมุติเป็น pace 4ปลายๆอย่างเงี้ยให้ผมวิ่ง 1-2 โลตอนเนี้ยมันก็วิ่งได้ เหนื่อยก็เหนื่อยแหละแต่ว่าร่างกายมันก็โครงสร้างมันก็ปรับไปเหมือนกันเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรา ให้ดีก็คือเราต้องยังวิ่งเร็วอยู่บ้างนะครับเป็น pace tempo ของเราเนี่ย1วันต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับส่วนที่3ก็คือวิ่งยาว หรือว่า long run นั่นแหละนะครับสำหรับนักวิ่ง half marathon แนะนำให้ยังรักษา long run เอาไว้ที่ราวๆ10 กิโลเมตรแล้วก็สำหรับนักวิ่งมาราธอนก็รักษาระยะวิ่งเอาไว้ให้ได้ถึงประมาณเกือบๆ20 กิโลเมตรได้ก็จะดี นะครับก็สำหรับนักวิ่งมาราธอนเราก็มีวันวิ่งยาวสมมุติวิ่ง pace 6ก็จะเป็น2ชั่วโมง2ชั่วโมงก็คือจะได้ประมาณ20 กิโลเมตรนะครับประมาณนี้ส่วนวัน ส่วนอันที่4ก็คือวันถัดมาจากวันวิ่งเร็วหรือวันวิ่งยาวเนี่ยเราก็จะ recovery 30 นาที แบบสบายๆ heart rate 130 ช้าๆเลยนะครับ ไอ้ที่ผมบอกว่า heart rate 130 140 150เนี่ยคือเฉลี่ยมาให้แล้วนะทุกคนเฉลี่ยมาให้แล้ว ถ้าไม่มีเครื่องวัดอะไรก็ใช้วิธีการวิ่งแบบสบายๆถ้า recovery ก็คือช้าเลย easy ก็คือพูดคุยได้ พูดคุยได้ recovery คือ jogging เลยนะ easy ก็คือพูดคุยได้ ถ้าเป็น tempo ก็คือพูดคุยได้บ้างแล้วก็เหนื่อยอ่ะแล้วก็พูดคุยได้บ้างประมาณ 4-5 คำนะครับ ส่วนที่ 5 เลยนะครับสำหรับนักวิ่งสายแข่งขันที่จะต้องทำก็คือแน่นอนการฝึกความแข็งแรงหรือว่า strength training นั่นเองนะครับ แนะนำให้ฝึกเหมือนกัน 2 วันต่อสัปดาห์ อาจจะเป็นวันหนึ่งของผม ถ้าเป็นของผมนะวันหนึ่งเป็นstrength แบบเข้ายิมเลยก็ total body เราก็อาจจะแบบ อยากจะมีกล้ามด้วยใช่ไหมอาจจะไม่ได้แบบเน้นวิ่งอย่างเดียวนะ อยากจะดูแลรูปร่างสุขภาพดีด้วยกล้ามเนื้อแขนไหล่หลัง อย่างผมนะ ก็คือกล้ามเนื้อกล้ามท้องคอ muscle ขาอะไรผมเล่นหมดเลยอะ่ะเพราะว่าอยากจะดูแล เรื่องของรูปร่างนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็อาจจะเป็น body weight เป็นแบบstabilize ก็ได้เป็นแบบ เอวหรือว่าสะโพกก้นขาต้นขา แล้วก็แกนกลางเน้นแบบท่าพวก core body นั่นแหละนะครับ จะทำให้เรามั่นคงขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงไปด้วย โดยที่ไม่ต้องใช้ weight อะไรมากมายนัก จะได้ไม่ดูแบบใหญ่เกินไป <laughs> สำหรับบางคนคือแบบถ้าเล่น weight เยอะๆมันกล้ามเนื้อมันเพิ่มไง นักวิ่งเขาก็อาจจะไม่อยากจะแบบดูใหญ่เกินไปนะครับสำหรับ 5 ข้อที่ เน้นเรื่องของการแข่งขัน เอาไปฝึกเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ สุดท้ายก็คือการรักษาความฟิตนะครับในช่วงที่ไม่มีการแข่งขันเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซับซ้อนนะครับ ความสม่ำเสมอในการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำตัวแบบ เปื่อยๆเกินไปอย่างผมก็แบบบางวันนอนดูซีรีส์อะไรเงี้ยทั้งวันเมื่อยเหมือนกันนะ อาจจะแทรกพวกโยคะหรือว่า stretching อะไรเพิ่มเข้าไปได้นะครับ หรือว่าพิลาทิสก็ได้พิลาทิสก็ดีนะ ผมก็มีช่วงที่ได้ไปเล่นพิลาทิสเยอะเหมือนกันครับในช่วงต้นปี ก็เป็นการออกกำลังกายมันมีหลายอย่างปีนเขาอย่างเงี้ยก็ได้มันก็คือได้ขยับได้ออกกำลังกาย หรือ ถ้าร้อนมากๆหรือไม่อยากไปไหนเลย ไม่อยากจะสิ้นเปลืองด้วยก็เดินเหินเล่นเดินเล่นแถวบ้านอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมทั่วๆไป มารักษาฐานการวิ่งของเราจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับการ ฝึกซ้อมเพื่อที่จะเข้าตารางการแข่งขันได้อย่างทันท่วงที เมื่อมีเป้าหมายในการวิ่งมาราธอนนั่นเองนะครับ วันนี้ Club 061 นะครับสำหรับเรื่องของการรักษาความฟิตในนักวิ่งนะครับ ทั้งระดับเบื้องต้นแล้วก็ทั้งระดับแข่งขันเนี่ยมาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ฟังกันแบบพอดแคสต์วันนี้ฟังกันไปเพลินๆฟังไปวิ่งไปด้วยก็ได้นะครับ น่าจะได้หลายโลอยู่ใช่ไหมนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็การกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครั้งหน้าในรูปแบบคลับแบบนี้เป็นตอนที่61แล้วนะครับตอนถัดๆไปจะมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกแน่นอนนะครับวันนี้ผมจะขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย